มาแล้วค่ะ ซอพาเต้าแฝดมาแล้ว พี่เพชรพี่พลอยวันนี้มางานกับพ่อบอยแม่แอนนะคะ เออเป็นตาสร้างให้ <laughs> วันนี้มาหมดเลยค่ะ <laughs> ครอบครัวใหญ่เรามาอบอุ่นมาก คนนี้น้องเชอรินค่ะ ลูกสาวของน้องพี่โอ <laughs> เพิ่นเป็นตาสร้างไง อัตตาเอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาจ้าจ้าจ้าก่อนจ้า
หาย จ้า
รักษาหุ่นได้อบัดเตีย
<laughs> อ่า
ที่สำคัญรักษาหุ่นเตีย
จ้าแล้ว เพิ่นคือปัดแก้มตำชะบูแม่เพิ่นปัดแก้มให้หัน
แม่เพิ่นโพสเฟซบุ๊กว่าแต่มีแต่กินอย่างเดียว
<laughs> เออ กินอย่างเดียว วันนี้เริ่มทำการแสดงหนึ่งทุ่มที่ลานตะวันนานะคะ ใกล้ติดกันกับห่างเดอะมอลล์ค่ะ เดอะมอลล์บางกะปิ อ่า คนนี้ล่ะ
อ่ะขอมือหน่อยขอมือหน่อย
คนนี้ล่ะ เออ แท็ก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 ก่อน แท็กก่อน ก่อน <laughs> ฮะ
คิงฮอน คิงฮอน
แท็กหน่อยเอ เอา เออ <laughs> ขี่มอไซค์พาไปเกิด นี่วะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ